ถ่ายละครอยู่แต่แบบในป่าในอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้มูถ่ายอยู่สองเรื่องก็คือตามรักคืนใจกับชาติพยัคฆ์ซึ่งสองเรื่องนี้ก็ location ต่างจังหวัดทั้งสองเรื่องเลย
ไป
ก็เนี่ยแหละค่ะอยู่จังหวัดรอบเคียงกรุงเทพเนี่ยค่ะแล้วก็มีไปเหนือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คิดถึงแฟนๆ
โหดสุดไหมเหรอคะจริงๆไม่ได้โหดอะไรหรอกค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองมันก็จะเหนื่อยตรงนั้นหน่อย
เล่นกับพี่ณเดชน์ด้วยเป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะณเดชน์ก็จะเป็นเป็นผู้ชายที่ตลกแล้วก็สร้างเสียงเฮฮาให้กับกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิวมีทำใจไว้บ้างหรือยังคะว่ากลัวจะต้องโดนกระแสเปรียบเทียบเพราะมันก็มีมาอย่างต่อืเนื่อง
อ ม ก็คงต้องมีบ้างแหละค่ะแต่เราก็ เราก็ฟังฟังประมาณนึงแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่เราควรจะแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กลัวจะ กลัวจะโดนกระแสแฟนคลับอีกหรือเปล่า
กลัวจะโดนอีกไหมเหรอคะก็คงไม่โดนแล้วล่ะค่ะเพราะว่า ก็คิดว่าแฟนคลับเขาน่าจะเข้าใจแล้วนะคะอือฮึ
มิวหลายๆคนเขาเหมือนกับพูดว่าเออเราเหมือนเป็นนางเอกที่ถูกลืมเพราะว่าช่วงหลังๆเราเริ่มข่าวเริ่มเงียบไปไม่ค่อยมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้เห็นรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ก็มีหยุดไปสักพักหนึ่งแหละค่ะแต่เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวละครก็จะออนตอนช่วงประมาณเมษา
เดี๋ยวกลับมาแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะใช่ก็ก็เดี๋ยวก็ละครก็จะมาแล้วค่ะอืม
จริงๆที่หายไปก็คือแบบก็ไปถ่ายละคร
ก็ถ่ายละครเนี่ยแหละค่ะสองเรื่องใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงคะกับหลายคนที่แบบแฟนคลับที่จับตามองเราแบบว่าเอ๊ะหายไปไหน
ก็ ก็ขอบคุณนะคะที่ที่ยังแบบว่า รอคอยยังคิดถึงอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะแต่เดี๋ยวก็ก็เนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วค่ะ
มิวกลัวคนลืมหน้าไหมคะ
คนลืมหน้าไหมเหรอคะก็ ก็อาจจะมีบางคนนะคะที่ที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็จริงๆเราก็จะแบบว่า มีเล่น Instagram ให้คนเห็นหน้ากันอยู่ถ้าเกิดคน follow ก็จะเห็นหน้ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ขออนุญาตถามถึงเรื่องสัญญากับทางช่องเลยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งต่อไป กับที่ช่องค่ะเพิ่งเซ็นไปเมื่ออาทิตย์เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ
กี่ปีคะมิว
กี่ปีคะ
ห้าปีค่ะอืม
เรื่องแฟนที่จะเรียนเมืองนอกนะคะโครงการไหนคะก่อนอะไรจะแปล
อ๋อ มันยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่ามีโครงการขนาดนั้นค่ะคือเราแค่คิดเองเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากจะไปเรียนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำวงการนี้แต่ว่าพอแบบเรามาทำอันนี้แล้วเราก็มาเอา ทางด้านนี้ไว้ก่อนดีกว่า
อันนี้เซ็นยาวกว่าคราวที่แล้วป่ะคะ
ยาวกว่าค่ะครั้งที่แล้วโมเซ็นสามปีค่ะ ใช่
ผู้ใหญ่ เอาใจเลยไหมคะเอาให้ละคร ตอนละครตลอด
โอ้โหตอนนี้ก็เต็มที่แล้วค่ะ คือทางช่องก็ให้ละครเต็มที่ตลอดค่ะ ก็คือให้แบบว่าทีละสองเรื่องเท่าที่แบบเรารับไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็มีคุยเรื่องละครต่อ
ละครต่อมิวมิวไม่มิวไม่รู้นะคะว่าเขา plan ไว้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าตอนนี้เรื่องสองเรื่องนี้ก็เพิ่งแบบ ชาติพยัคฆ์ก็เพิ่งเปิดกล้องเองส่วนตามรักคืนใจก็เพิ่งแบบว่าไปครึ่งเรื่องเองค่ะก็ยังอีกอีกสักพักหนึ่งเหมือนกันกว่าจะแบบจบไป
แต่คือปีนี้ก็มีผลงานแน่ๆอยู่แล้วคือสองเรื่องเนาะ
ใช่ค่ะก็คือแน่ๆอยู่แล้วสองเรื่องที่คิดว่าน่าจะได้ได้ดูปีนี้ค่ะ
มิวคะแล้วอย่างโมมีโปรเจกต์แบบว่าต่างประเทศมีติดต่อเราไปเล่นหนังเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
โอ้ยังค่ะยัง
ถ้ามีโอกาสได้ go inter เราสนใจไหม
ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องสนใจอยู่แล้วค่ะคือมิวว่าคิดว่าทุกคนก็คงจะอยากแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ